คันนี้แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วนะคะ ไมล์คันนี้แค่หมื่นนิดๆเท่านั้น มีกล้องมองหลังนะคะ เพิ่มความปลอดภัยทุกการขับขี่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องปูอีกเช่นเคยนะคะ ที่กอริลลาคาร์นวนคร วันนี้น้องปูจะมาแนะนำรถที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ปีใหม่แถมไมล์น้อยมากค่ะ กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota yaris ativ หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime นะคะ และมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ล้อจะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และที่จับเป็นแบบโครเมียมนะคะ และที่สำคัญนะ คันนี้แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วนะคะ ในส่วนของด้านท้าย ไฟท้ายนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวดูเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และมีกล้องมองหลังนะคะ เพิ่มความปลอดภัยทุกการขับขี่อีกด้วย เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อเลยนะคะ เราก็มาอยู่ในตัวรถกันแล้วนะคะ ภายในตัวรถเนี่ยออปชันด้านในนะคะ แน่นมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่พวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ และอย่างที่บอกว่าไมล์คันนี้แค่หมื่นนิดๆเท่านั้น ไมล์น้อยมากๆ และในส่วนของคอนโซลด้านกลางนะคะ นี่เลย มาพร้อมกับหน้าจอมีเดียขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับ Android Auto นะคะ Apple CarPlay และเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ด้วยกล้องมองหลังนะคะ อ่ะ และในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์แบบปรับออโต้นะคะ แล้วก็คอนโซลกลางด้านนี้เลย จะมีเป็นที่วางแก้วน้ำให้นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีเบรกมือมาให้ด้วย และในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้าแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมโปรโมชั่นด้านหน้ากันต่อเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ คันนี้ผ่อนเพียง แปดพัน นิดๆตลอดอายุสัญญานะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น และยังไม่พอเรายังมีโปรช่วยผ่อน สามพัน บาทนานถึง หก เดือนนะคะ และลูกค้ายังมั่นใจกับคุณภาพรถนะคะ จาก Goo Inspection ที่ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือ inbox มาได้ที่เพจ Facebook กอริลลาคาร์นวนคร ที่ร้านของเรานะคะ เปิดทุกวันทำการ และมีสต็อกรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ สำหรับวันนี้น้องปูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญ กอริลลาคาร์ รักรถ รักคุณ สวัสดีค่ะ